อ้าวพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ปิดลงไปให้แล้ว10 โลง
จริง
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปดูอีกเนี่ยซองแดงแต่งผี
ปิดหมายถึงว่าไปยืนไม่ให้เข้าอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่บังขวางเขาไว้อะไรอ่ะ
ใช่ 100 ล้าน
อ๋อ
มายืนใกล้กันหน่อย เหมือนดาราเลยว่ะ
ก็ดาราเธอ
ไป3 2 1อ่ะเพิ่งกลับมาเลยเนาะพี่กิ้นเนาะ
อ่ะ คือบินมาเพื่อ
ครับ
ซองแดงเลย
มาเพื่องานนี้นี่งานแรกเลยครับเนี่ย
เออ
ใช่ครับ
คือยังไงก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างมาเพื่อมางานนี้
ต้องมางานนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเราจะมุ่งสู่100 ล้านแล้วจะพลาดไม่ได้ฮะ
จริงๆคิดถึงใครไหมหรือยังไงคือ
อะไรนะฮะ
ที่มาเนี่ยคิดถึงใครหรือ
คิดถึงหรืออยากเจอใคร
คิดถึงตีตีแล้วคะ
เปล่า
ไหม
คิดถึงตีตีแล้วคะ
คิดถึงทุกคนนั่นแหละฮะใช่คิดถึง
อ่า
คือใครโทรตามให้กลับมาหรือเปล่า
ทุกคน เป็นคิวฮะคิวที่จองที่ล็อก <laughs> ต้องกลับมาฮะ ใช่ฮะ
พี่
ซึ่งแฟน
เอาต่อเลยไหมอ๋อ
อะไรนะ
รู้ก่อนไหมคะว่าเขาจะกลับ
รู้ว่าเขาโทรมา
อ่า
รอบนี้หนูไม่ได้โทรไปหรอกนะพี่
นี่ เขาโทรมาหาเราเอง
ทำไมเราเล่าซิว่าใครทำไมใครกล่าวหาว่าเราเป็นคนโทรไปหาบอก
เขาโทรมาเลยเขาโทรมาแบบว่าแบบทำมันเป็นแบบแอปแอปใสๆ แอปใสๆว่าแบบ เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หลอกถามสารทุกข์สุขดิบ
ประโยค ประโยคแรกคือเขาทักเรางั้นเลยเหรอ
คือจริงๆเขาโทรมาช่วงแผ่นดินไหวนี่แหละครับ
โอ้อุ๊ย
มาเขารู้เขาเลยเป็นห่วง
สายแรกเลยเหรอฮะน้องพี
เขาก็เลยเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยพี่
เขาถามว่า
พี่เธอบอกหรือเธออวดอ่ะ
อะไรนะ นี่แก้ให้แล้วไง
อ่า
คือทราบข่าว
ใช่ครับก็จริงๆแล้วที่นู่นมันจะเวลากว่าผมจะตื่นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเหมือนมันเกิดขึ้นทุกอย่างจบเขากลับบ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมโทรอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นสายท้ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเหมือนว่าโทรไปเช็คเขาหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยวันนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
โทรเช็คเพราะอะไรเป็นห่วงเงี้ยหรอพอทราบข่าว
ก็ เป็นห่วงครับหมายถึงว่าจริงๆก็โชว์เทคหลายๆคนอะไรเงี้ยโทรไปหาครอบครัวด้วยโทรมาหาเพื่อนๆร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยครับผมพี่ๆที่บริษัทอะไรเงี้ยก็โทรหาหลายคนแล้วก็โทรหาแต่โทรหาพี่พีก่อน
อืมก็คือให้เขาเป็น
ขอโทษนะลูก อาจจะต้องลงมาเพราะเสียงมันไม่เข้า
อ๋อเสียง
อ๋อ
ไมค์ลูก
อ่า
เฮ้ยเลี้ยงไป
ลงเกินไป
คือพี่กี้เราเป็นแบบสาย finale เหรอเราจะเป็นสาย finale ปิดท้าย
อะไรนะฮะ
จะเป็นสาย finale ปิดท้ายหรือยังไง
สุดท้ายของเขาแต่เขาเป็นคนแรกของผมนะ เวลา
เดี๋ยวคนแรกเรื่องอะไรคนแรก
ที่โทรไง
อ๋อ
ที่โทรอะไรนะพี่
คนแรกเรื่องอะไร
ที่โทรไง ที่โทรหาไง
ฉันคิดเป็นอื่นแล้วคนแรกเรื่องคนแรกที่โทรหาเรื่องอะไร
คนแรกที่โทรหา
เรื่องแผ่นดินไหว
อ่า
อ๋อ
พูดให้มันเต็ม
แหมเราก็รู้อยู่แล้วแหม ชงนะชงนะ แหม
เธอเป็นคนแรกของเธอ
ก็ผมบอกว่าโทรศัพท์หา
อ่า
โทรศัพท์หาคนแรก
ก็พูดให้มันเต็ม
แหม
เออใช
ซื่อเชี่ยววันนี้ซื่อเชียว แหมวันนี้อยู่ดีก็ซื่อเชียว อ๋อ
ติด
เอาแพนรับหน่อยสิคนซื่อ
ไม่เดี๋ยวแตกทำไมเธอแตกทำไม
ฮะ มันร้อนนะพี่ร้อนเยอะครับ
ยืนใกล้พี่พีหน่อยสิอ่ะแล้วพี่พีว่าไงพอ
อะไรนะครับ
เป็นคนแรกของบิวกิน
เป็นคนแรกของบิวกิน
พี่โทรหาตอนแผ่นดินไหว
รู้แล้วเขารู้กันแล้ว
บิวกิ้นเขาบอกว่าเราเป็นคนแรกของเขา
พี่โทรหาตอนแผ่นดินไหว
หนูเป็นคนแรกที่รับสายแล้วกัน ก็ไม่หนูไม่ได้โทรหาใครเหมือนกันเพราะว่าแบบว่าเหมือนโทรหาที่บ้านคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเขาก็โทรมาตอนเย็นๆพอดี
แสดงว่าคนอื่นไม่มีใครโทรมาหาเรานอกจากบิวกินเลย
ใช่ไม่มีใครโทรมาหาเลยพี่ไม่มีเพื่อนเนอะ
เรามีมากกว่าเพื่อนหรือเปล่าพี่พี
มีครอบครัว ที่รักพี่
เออ
ซึ่งบิวกิ้นก็คือครอบครัวเรา
ก็เป็นครอบครัวก็ได้
อาจจะ
พี่กินตกใจไหมพี่กินตอนเห็นข่าวแบบว่าประเทศไทยมีแบบ สะเทือนถึงกรุงเทพขนาดนั้น
ผมนึกว่า fake news ครับเอาจริงๆหมายถึงว่าตอนที่ดูครั้งแรกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
เออ
มันเหมือนมันไม่จริงอ่ะ
อืม
ตอนแบบดูคลิป ตึกอะไรเงี้ยมันดูเหมือนมันดูไม่จริงอ่ะ
เออ
ถ้าจนแบบเอ๊ะตึกนี้เริ่มคุ้นๆเริ่มแบบเริ่มเป็นแบบสถานที่ที่เราแบบเริ่มคุ้นเคยอะไรเงี้ยผมก็เลยอ้าวแสดงว่าเริ่มจริงแล้วก็เลยเริ่มดูข่าวจริงจังอะไรเงี้ยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม
แล้วก็คือต้องเช็คคนรอบตัวที่บ้านเราก็เช็คอะไรนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีเช็คทางที่บ้านไหมคะ ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ
เช็คครอบครัวเราไหมคะหรือเช็ค
หูไม่ค่อยดี
คนเดียว
อะไรนะฮะอ๋อ
น้องเจนแหลกค่ะน้องเจนแหลก
เช็คครับเช็คครับเช็คครอบครัวด้วยครับก็มีโทรหาพี่ๆโทรหาครอบครัวที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็โทรหาเนี่ย
เราด้วยนะ
อืม
แก๊งพี่ๆที่ทำงานด้วยกันแล้วก็เพื่อนๆอะไรเงี้ย
อืม พี่พีตอนนั้นวันนั้นเราทำอะไรอยู่ลูกตอนที่เกิดเหตุการณ์
วันนั้นเหรอครับวันนั้นถ่ายโฆษณาอยู่ครับ
อ๋อ
ก็ทำงานอยู่เหมือนกันอยู่ในตึกเหมือนกันครับผมแต่ว่าอยู่ชั้นล่างๆ
แต่ว่าไม่ใช่ตึกสูง อ๋อ
แต่มันรับรู้แรงสั่นสะเทือนไหมคะถึงแบบต้องอพยพอะไรอย่างเงี้ยเขาไหม
ก็รับรู้ครับรับรู้ก็รู้สึกเหมือนทุกคนแหละครับแบบว่าหน้ามืดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผู้จัดการหนูเขาอุ้มหนูออกมา
โอ้ยแข็งแรงเนาะ
จริงเหรอ
อ๋อ
พี่หวันเจี๊ยบเหรออุ้มออกมาเหรอ
พี่หวนเจวิ่งออกมาพี่หวนเจบอกว่านี่เป็นสมบัติของชาติ
อันนี้คือตบรางวัลยัง ตบรางวัลพี่หวานยัง
อะไรนะ
ตบรางวัลพี่หวานยัง
โอ้โหพี่หวานเขา สมบูรณ์อยู่แล้วฮะ รางวัลหมายถึงว่ารางวัลของใช้ของเลยเขาอะ
เออ
พูดเมื่อกี้คือเรื่องจริงพูด
ที่พูดมาเลยแกฮะ
เรื่องจริงไหม
เรื่องที่พี่หวานอุ้มอะเป็นป้าบีด้วยป่ะป้าบีใช่ไหม
บาบีอุ้มบาบีอุ้มเขาเหมือนว่าประคองกันออกมาอย่างเงี้ยครับ
มาป้าบี ป้าบี
แล้วถ้าบิวกิ้นอยู่จะอุ้มพีพีออกมาไหมคะ
อะไรนะฮะ
ถ้าเราอยู่ด้วย
ถ้ากินอยู่
อยู่ในวันเดียวกัน
เราจะอุ้มไหมเราจะอุ้มไหม
จูงออกมาก็ได้ฮะเพราะว่าเขาไม่ได้
ใช้คำว่าจูง
เหมือนกับว่าเจ็บอะไรใช่ไหมก็จูง
ถ้าบิวกินอยู่หนูคงต้องอุ้มเขาแหละพี่ เพราะส่วนใหญ่หนูก็ดูแลเขาตลอดอะ
คือที่ผ่านมาคือพีพีเป็นคนปกป้องบิวกิน
สุดๆ
ว้าย
ฮะ
เรื่องจริงไหมนะ
ให้ วินยูชนใช้วิจารณญาณดูนะ
โอ้ภาษา
ศัพท์นี้
วินยูชนภาษาเจนไหนเนี่ย
ใช้วินยูชน <laughs> ฟังดูโหนกระแสเยอะ
เออแต่ก็ปลอดภัยกันหมดเนาะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรที่มันกระทบกับที่พักอาศัยเรา
ปลอดภัยครับปลอดภัย ไม่มีครับ
เออ
ช่วงสงกรานต์อยู่ยาวไหม
จ้ะ
อ่ะฝากถึงแฟนๆที่เขาเจอเรื่องนี้มาแบบเรา
คะทำอะไรบ้างเอ่ย
อ่า
อ๋อก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันครับผมที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ด้วยแล้วก็ พี่ว่าเดี๋ยวทุกๆอย่างพี่เชื่อว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆครับ
จ้าอ่ะช่วงอ่ะพี่กิ้นครับ
ครับก็เป็นกำลังใจทุกคนเช่นกันนะครับหมายถึงว่าผมว่า มันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเราเกือบจะทุกคนเลยเนาะหมายถึงว่าบางคน เจอประสบการณ์ที่เลวร้ายหน่อยบางคนเจอประสบการณ์ที่อาจจะไม่ได้หนักมากอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายังไงก็ เป็นกำลังใจทุกคนรวมถึงคนที่สูญหายเรื่องต่างๆอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกๆคนปลอดภัยแล้วก็ขอให้ไม่มีอะไรเสียหายมากแล้วก็ขอให้ทุกคน ผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ
ครับ
อ่ะสงกรานต์พี่แจ็คก็เหมือนสงกรานต์
สงกรานต์หนูทำอะไรกันบ้างเอ่ย
สงกรานต์ก็มีรับงานด้วยครับมีร้องเพลง
งานคู่
วันเดียวกัน
มีคู่ด้วยปะหรือว่า
มีไม่มีคู่แต่ว่าโชว์วันเดียวกัน
อ๋อ
ก็ได้เจอกันอยู่แล้ว
ครับ
กิ้นก็อยู่ยาวเหมือนกัน
อยู่ยาวครับอยู่ยันสงกรานต์แล้วก็หลังสงกรานต์ก็ยังอยู่ครับแล้วพอเลยหลังสงกรานต์ไปเนี่ย ก็อยู่อีก แล้วถัดจากนั้นน่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นก็ยังอยู่
ถัดจากนั้นก็คือยังอยู่ อยู่ไปอีกพักหนึ่งหลายเดือนเลย
เออ
ก็ยังอยู่
แล้วก็ยังรับงานได้แล้วตอนนี้
แล้วก็ยังอยู่ อ่า
แปลว่ากลับมา
ติดต่อ
แสดงว่าตอนนี้คือกลับมาแล้ว
ครั้งนี้อยู่ยาว
อยู่ยาวแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องมีกลับไปบ้างครับแต่ว่าพอ
อ่า
ช่วงตอนนี้มันเป็นเทอม3เทอม3มันจะเป็นdissertation มันจะเหมือนกับว่า ไม่ต้องเข้าคลาสครับมันเหมือนกับว่าแค่ทำ dissertation แล้วก็ consult ออนไลน์แต่ว่า
แล้วเคยเข้าเหรออยู่นู้นอ่ะ
เข้า
อุ้ยแรงมากอะไรยังไงเนี่ยวงในนะ
เดี๋ยวจะเอาใบปริญญามาให้ดู แล้วก็มันอาจจะต้องมีเข้าบ้างหรืออะไรที่ออนไลน์ได้ก็ออนไลน์เลยเหมือนว่า
เออ
ช่วงตั้งแต่เนี้ยก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่กลับมาอยู่ที่นี่แหละครับ
แสดงว่าตั้งใจเรียนปริญญาใบนี้เพื่อพีพี
ก็ ขนาดนั้นเลย
บอกว่าจะเอาปริญญาบัตรหรือปริญญาใจมาให้
โอ
ปริญญาใจคืออะไรฮะ
้
ก็เห็นไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อะไรนะ
ไม่กล้าตอบเพลงไงเพลงอ่ะเพลง
พรุ่งนี้ drink
ให้คนอ่ะสองคนครับมา
อะไรอ่ะ